หมู่บ้านริมคลองแห่งนี้อาจจะดูเงียบสงบในเวลากลางวันแต่หากมองให้ลึกลงไปจะพบว่าเบื้องหลังความสงบเหล่านั้นมีเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่คลองที่เคยเป็นเส้นทางขนส่งสำคัญในอดีตกลับกลายเป็นคลองร้างที่ไม่มีใครกล้าใช้ไม่ใช่เพราะมันรกทึบ หรือเดินทางลำบากแต่เพราะเรื่องราวในอดีตที่ยังคงฝังรากลึกในใจของชาวบ้าน หลายสิบปีมาแล้วมีคนจำนวนมากที่เคยใช้คลองนี้ เพื่อเดินทางไปยังหมู่บ้านอื่นๆ แต่การเดินทางในแต่ละครั้งมักจะมีอุบัติเหตุแปลกประหลาดเกิดขึ้นเสมอเรือที่ข้ามคลองไปแล้วกลับหายไปโดยไม่มีร่องรอยเรือที่กลับมาในวันถัดไปก็เต็มไปด้วยน้ำที่ไม่สามารถอธิบายได้และที่แปลกไปกว่านั้น คือมีผู้เสียชีวิตหลายคนจากเหตุการณ์เหล่านี้ โดยไม่สามารถหาสาเหตุที่ชัดเจนได้บางคนถูกพบในสภาพที่ไร้ชีวิตอยู่กลางคลองราวกับว่าพวกเขาถูกดึงลงไปโดยไม่มีเหตุผล แต่ที่น่าสยดสยองที่สุดคือการเสียชีวิตของลุงสมศักดิ์ผู้เป็นคนขับเรือที่เก่าแก่ที่สุดในหมู่บ้านลุงสมศักดิ์ได้ออกเดินทางข้ามคลองในค่ำคืนหนึ่ง และไม่กลับมาอีกเลยทุกคนเชื่อว่าเขาตายกลางคลองแต่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาจริงๆจนกระทั่งมีผู้ไปพบเรือของลุงสมศักดิ์ลอยอยู่บนผิวน้ำในเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อเปิดเรือกลับพบเพียงแค่เครื่องมือและสิ่งของต่างๆที่ไม่ได้รับการเคลื่อนย้ายแต่ลุงสมศักดิ์กลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย เรื่องนี้ทำให้คลองร้างกลายเป็นคำต้องห้ามในหมู่บ้านไปโดยปริยายไม่ว่าใครก็ตามที่พูดถึงคลองนี้มัก จะได้รับคำเตือนให้เงียบไปหรือหลีกเลี่ยงการพูดถึงในที่สาธารณะบางคนถึงกับเชื่อว่าเรื่องราวของคลองร้างนั้นกลายเป็นคำสาปที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปข้องเกี่ยว ในหมู่บ้านนี้ทุกคนต่างมีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการขับเรือข้ามคลองแต่ในยามค่ำคืน ที่มืดมิดคลองนั้นกลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากพูดถึงถึงแม้จะมีเรือข้ามคลองอยู่ทุกวันแต่ไม่มีใครรกล้าเข้าไปข้ามคลองร้างในยามค่ำคืน เนื่องจากเสียงลมที่พัดผ่านและน้ำที่สงบมักจะทำให้คนรู้สึกว่าอะไรบางอย่างไม่ถูกต้อง เราไม่พูดถึงมันดีกว่าชาวเรือคนหนึ่งบอกกับเพื่อนร่วมงานในตอนค่ำยิ้มบางๆขณะปัดเหงื่อจากหน้าผากบางสิ่งในนั้นไม่ยอมให้คนพูดถึง เสียงของเขาหยุดลงเมื่อสายตาของเขามองไปที่คลองร้างที่อยู่ไม่ไกลจากฝั่ง ในขณะที่คนอื่นๆ ก็หยุดมองตามราวกับว่าคำพูดเหล่านั้นยังคงลอยอยู่ในอากาศ ไม่มีใครกล้าพูดถึงคลองร้างแต่ทุกคนรู้ดีว่าในความเงียบสงบของมันนั้นมีบางสิ่งซ่อนอยู่ที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ คืนหนึ่งที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวราวกับว่าความมืดนั้น ถูกกลบด้วยแสงจากฟากฟ้ามันเป็นคืนที่อากาศเย็นสบายและเงียบสงบ จนเกินไปไม่มีลมพัด ไม่มีเสียงแมลงหรือสัตว์ใดๆเสียงเดียวที่ดังอยู่คือเสียงจิ้งหรีดที่ร้องจากหญ้าข้างทางและเสียงน้ำที่ไหลเบาๆผ่านคลองแต่สำหรับยศ ชาวเรือหนุ่มคนหนึ่งที่เติบโตในหมู่บ้านนี้กลับรู้สึกว่าคืนนี้มันไม่เหมือนคืนอื่นๆ ยศเป็นคนที่เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับคลองร้างมาตั้งแต่เด็กเขามักจะได้ยินพ่อแม่ และคนเฒ่าคนแก่พูดถึงคลองนั้นเสมอแม้จะไม่มีใครกล้าพูดถึงมันโดยตรงแต่เขาก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกหวาดระแวงที่เกาะกินอยู่ในอากาศทุกครั้งที่เขาเดินผ่านคลองร้างเขาจะรู้สึกเหมือนมีสายตาเย็นยะเยือกจ้องมองเขาอยู่จากเบื้องล่างแม้ จะไม่มีใครเห็นหรือได้ยินอะไรแต่ความรู้สึกนั้นกลับหลอกหลอนเขาได้เสมอ คืนนี้ยศกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่เหมือนเดิม เขานั่งอยู่ที่ท่าเรือมองไปที่คลองร้างหัวใจของเขากระตุกเล็กน้อย เมื่อเห็นเรือเก่าๆของลุงสมศักดิ์ยังจอดอยู่ที่ฝั่งนั้นนานแล้ว ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปสัมผัสเรือเก่านั้น เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับและความตาย คืนนี้จะลองข้ามคลองดูสักครั้ง ยศคิดในใจเขารู้ดีว่า มันเป็นสิ่งที่เขาควรหลีกเลี่ยงแต่เขาก็ไม่สามารถต้านทานความอยากรู้อยากเห็นได้เขายิ้มออกมาเบาๆ ในขณะที่พยายามสะบัดความกลัวออกจากตัวเขาเชื่อว่ามันคงแค่เรื่องเล่าของคนเฒ่าคนแก่ที่ถูกพัดพามากับลม เมื่อเสียงเรือไม้กระทบกับน้ำเบาๆยศเริ่มพายเรือออกจากฝั่ง ในความมืดนั้นเขาไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ชัดเจนมากนักมีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องมาจากฟากฟ้า ซึ่งช่วยให้เขามองเห็นเส้นทางที่เขากำลังพายไปอย่างชัดเจนขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในเงามืดนั้น เขาพายเรือไปตามทางคดเคี้ยวของคลองร้างรู้สึกถึงความเย็นที่เริ่มแผ่กระจายจากน้ำในคลองขึ้น มาแตะขาที่สัมผัสกับผิวน้ำ และเสียงกระทบกันของไม้พายกับน้ำก็ดังในความเงียบสงบของค่ำคืนนี้ จู่ๆเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นมาในความเงียบเสียงนั้น เหมือนจะมาจากน้ำข้างๆเรือ เสียงร้องตะโกนดังออกมาอย่างชัดเจน เสียงของคนขอความช่วยเหลือ ช่วยช่วยด้วย ยศสะดุ้งตัวเกร็งไปทั้งร่างเขาหันไปมองข้างๆเรือแต่ก็ไม่เห็นอะไรเลยคลองนั้นยังคงมืดสนิทราวกับไม่มีใครอยู่ที่นั่นเขาหายใจถี่ขึ้นหัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างไม่สามารถควบคุมได้ มันคงแค่เสียงลม ยศพยายามกล่อมตัวเอง ให้สงบแต่ความกลัวที่เขาไม่สามารถอธิบายได้เริ่มไหลซึมเข้ามาในจิตใจเขาพยายามพายเรือไปข้างหน้าแต่เสียงร้องยังคงดังขึ้น เรื่อยๆเสียงนั้นดูเหมือนจะมาจากที่ไหนสักแห่งในน้ำ เสียงนั้นบิดเบี้ยวและทุ้มต่ำจนยากที่จะบอกได้ว่าเป็นเสียงของใคร ในขณะที่ยศพายเรือไปข้างหน้าเขาเหลือบมองไปที่ฝั่งคลอง และเห็นเงาคนในเรือเก่าล่องลอยอยู่กลางน้ำเงานั้นเป็นร่างของชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในเรือไม้เก่าที่เปียกน้ำอยู่เขาสวมชุดเก่า ผู้ชายคนนี้มองมายังยศด้วยสายตาที่ไร้ชีวิตร่างนั้นยังคงอยู่อย่างนั้น ขยับไปมาเล็กน้อย ตามแรงน้ำแต่ไม่ยอมขยับไปไหน ยศรู้สึกหนาวเย็นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนร่างของชายในเรือเก่า ทำให้เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งดึงดูดเขาไปยังน้ำที่อยู่ข้างๆเรือความหนาวเย็นจากน้ำ และความเงียบที่แผ่ขยายรอบๆทำให้เขารู้สึกเหมือนมีสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวรอเขาอยู่ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง ยศคิดในใจเขาพยายามพายเรือออกจากคลองให้เร็วที่สุด เท่าที่จะทำได้แต่เขาก็รู้สึกว่ามีบางสิ่งตามเขามาไม่ห่าง ยศพายเรือไปข้างหน้าอย่างรีบเร่งหัวใจของเขาเต้นระรัวเหมือนจะหลุดออกจากอกเสียงน้ำที่กระทบกับไม้พายและเสียงเรือกระทบกับคลื่นน้ำที่ค่อยๆเพิ่มความรุนแรงนั้นดังก้องอยู่ในหูแต่เสียงของชายในเรือเก่ากลับยังดังในหัวของเขาไม่หยุดหญิงชายที่นั่งในเรือนั้นเป็นเหมือนภาพหลอนที่ไม่สามารถลืมได้ยศไม่สามารถเอื้อมมือไปจับความจริงที่ล่องลอยอยู่ในความมืดนั้นได้ น้ำในคลองร้างเริ่มขุ่นมัวและลึกขึ้นจนยากจะมองเห็นอะไรแม้แสงจันทร์จะยังคงส่องแสง ให้บางสิ่ง ที่อยู่เหนือผิวน้ำสามารถมองเห็นได้แต่ก็ไม่สามารถทำให้มองเห็นสิ่งที่อยู่ใต้น้ำได้ชัดเจนยศต้องพายเรือไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังเพราะเขากลัวว่าเรือจะชนกับสิ่งที่อยู่ใต้น้ำหรือเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นในคลองร้างนี้ ในขณะที่ยศพยายามพายเรือไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากเบื้องล่างใต้ผิวน้ำเสียงนั้นเป็นเสียงกระแสที่ดังมากจนเขาแทบไม่สามารถแยกแยะมันออกจากเสียงน้ำที่ไหลไปตามคลอง แต่ในบางช่วงเสียงนั้นก็มีลักษณะคล้ายกับเสียงคลื่นที่แตกกระจายจากข้างใต้ร่างของเขาเสียงเหมือนจะเป็นเสียงของบางสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวในน้ำแต่ยศก็ไม่กล้าเปลี่ยนทิศทางไปมอง มันต้องเป็นแค่จินตนาการของเรา ยศพยายามบอกตัวเองเขาต้องการที่จะกลับไปที่ฝั่งให้เร็วที่สุดไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรเขาก็ไม่อยากอยู่ในคลองนี้นานเกินไป แต่ทันใดนั้นเสียงตะโกนอีกครั้งดังขึ้นมาท่ามกลางความเงียบสงัด ช่วยช่วยด้วย เสียงนั้นดังขึ้นมาใกล้ๆจนเขาสามารถได้ยินทุกคำพูดที่ออกมาจากปากของชายคนนั้นเสียงร้องขอความช่วยเหลือมันชัดเจนจนยศไม่อาจปฏิเสธได้มันเหมือนเป็นเสียงของคนที่ตกอยู่ในอันตรายจนถึงที่สุด ยศหันไปมองข้างๆเรืออีกครั้งและทันใดนั้น ก็เห็นเงาของชายคนเดิมในเรือเก่า ที่นั่งอยู่ในน้ำใบหน้าเขาเปียกชุ่มไปด้วยน้ำเหมือนเขาเพิ่งจะตกลงไปในน้ำเมื่อไม่นานมานี้มือของชายคนนั้นยกขึ้นเหมือนจะขอความช่วยเหลือแต่ร่างของเขากลับดูเหมือนจะจมอยู่ในน้ำค่อยๆดำมืดลงเหมือนกับกลืนหายไปในความลึกของคลองร้าง ยศรู้สึกเสียวสันหลังวาบเขาไม่สามารถหักห้ามตัวเองจากความกลัวได้อีกต่อไปเขาพายเรือกลับไปทางฝั่งอย่างรวดเร็วมือของเขาสั่นเทาด้วยความตื่นกลัวแม้จะพยายามพายเรือเร็วขนาดไหนแต่ความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างตาม หลังมาไม่ห่างก็ยังคงหลอกหลอน และแล้วก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นเมื่อเขาเหลือบมองไปที่ด้านหลังของเรือสิ่งที่เขาเห็นคือเงาของชายคนในเรือเก่าที่กำลังตามเขามาชายคนนั้นยังคงนั่งงออยู่ในเรือไม้เก่าๆนั้นร่างของเขาไม่ขยับไปไหนแม้จะมีคลื่นน้ำทำให้เรือไหลไปข้างหน้าแต่สิ่งที่ทำให้ยศรู้สึกสยองขวัญยิ่งกว่าคือภาพของชายในเรือที่มีสายตาอำมหิตเหมือนต้องการทำให้เขาหลงทาง ยศไม่สามารถทนต่อความกลัวได้อีกต่อไปเขาพายเรือออกจากคลองร้างอย่างสุด กำลังแต่ทุกครั้งที่เขาหันมามองกลับไปเขาจะเห็นร่างของชายคนนั้นค่อยๆลอยตามเขามาใกล้ขึ้นทุกที ในที่สุดยศก็ถึงฝั่งความรู้สึกของความปลอดภัยกลับมาครอบคลุมตัวเขาเขารีบข้ามขึ้นจากเรือแล้วมองไปรอบๆแต่เมื่อเขาหันไปมองคลองร้างอีกครั้งก็พบว่าไม่มีร่างของชายคนนั้นอยู่ที่นั่นอีกแล้วเหมือนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแค่ความฝัน แต่ยศรู้ดีว่าเขาไม่ได้ฝันเขาเพิ่งได้สัมผัสกับบางสิ่ง ที่ไม่สามารถอธิบายได้ทุกคำขอความช่วยเหลือจากน้ำความหนาวเย็นที่วิญญาณยังคงวงเวียนอยู่ในคลองมันยังคงติดตรึงอยู่ในใจของเขาและเขารู้ว่าคืนนี้ยังไม่จบ ยศกลับมาถึงบ้านด้วยอาการที่ยังคงตกใจเขานั่งอยู่ในมุมมืดของบ้านกระทั่งเช้าเขายังคงไม่ได้หลับตาแม้แต่นิดเดียวจิตใจของเขายังคงติดอยู่ในคลองร้าง และในน้ำที่ไม่เคยสงบเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากชายในเรือเก่าแว่วมาในหูทุกครั้งที่เขาหลับตาร่างของชายคนนั้นยังคงตามหลอกหลอนในความคิดของเขาอยู่ตลอดเวลา มันจะเป็นแค่ฝันใช่ไหมยศพึมพำกับตัวเองใจของเขายังคงไม่อยากยอมรับความจริงแต่ร่างของชายในเรือเก่ากลับชัดเจนอยู่ในความคิดเขาจำได้ทุกท่าทางทุกการเคลื่อนไหวของเขา ในวันถัดมายศตัดสินใจไปหาหมอที่รู้จักกันในหมู่ชาวเรือคนที่มักจะรับฟังเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเพื่อหาคำตอบว่าเหตุการณ์ที่เขาเจอมานั้นเป็นแค่จินตนาการ หรือมีบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ นายไปคลองร้างมาหรือเปล่าหมอที่นั่งขัดสมาธิถามทันทีที่ยศเปิดประตูเข้าไปในห้อง ยศตกใจทำไมหมอถึงรู้ หมอเหลือบมองเขาด้วยสายตาที่เข้าใจ คนที่เคยไปคลองร้างมักจะมีอาการแบบนายทุกคนที่ได้ยินเสียงร้องจากในน้ำมักจะรู้สึกเหมือนถูกตามหลอกหลอน โดยเฉพาะคนที่ไปในเวลากลางคืน มันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างดึงดูดให้เราเข้าไปใกล้คลองนั้น ยศนั่งลงที่เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามกับหมอ มันเกิดอะไรขึ้นที่คลองร้างนั้นกันแน่ ทุกคนพูดถึงมันเหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่แต่ไม่มีใครกล้าบอกให้ฟัง หมอถอนหายใจก่อนจะเริ่มเล่าประวัติของคลองร้างที่ยศไม่เคยรู้มาก่อน หลายสิบปีที่แล้ว คลองนี้เคยเป็นเส้นทางหลักสำหรับการขนส่งสินค้าพ่อค้าและชาวเรือมักใช้เส้นทางนี้ ในยามค่ำคืน แต่วันหนึ่งมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นบางคนพากันหายตัวไปจากคลองทุกคนที่เข้าไปใกล้คลองในคืนนั้น จะรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่ตามมา ไม่มีใครกล้าออกไปหาคำตอบจนในที่สุด การเดินเรือก็เริ่มหายไปตามกาลเวลาทุกคนหลีกเลี่ยง ที่จะไปคลองนั้น หลังจากนั้นคลองร้างก็ถูกทิ้งร้างจนกระทั่งกลายเป็นที่ที่ไม่ใครกล้าเข้าไปอีก ยศเริ่มรู้สึกถึงความน่ากลัวที่หมอเล่าให้ฟังเขารู้ดีว่า เขาได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้แต่สิ่งที่หมอบอกยังไม่หมด แต่ก็ยังมีบางคนที่ไม่เชื่อเรื่องนี้พวกเขากลับไปที่คลองเพื่อพิสูจน์ตัวเอง แต่พวกเขาก็หายไปเหมือนกัน ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาไปไหนหรือเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา หมอกล่าวเสียงเคร่งเครียด บางทีที่คลองร้างอาจจะมีอะไรที่เราไม่สามารถเข้าใจได้ มันอาจจะเป็นวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตที่ยังคงวงเวียนอยู่ในน้ำ ยศนั่งฟังอย่างเงียบๆใจของเขายิ่งรู้สึกหนักขึ้น เขาคิดถึงเหตุการณ์เมื่อคืนที่เขาได้เห็นชายในเรือเก่า และเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากน้ำเขาเริ่มรู้สึกว่าบางทีเขาอาจจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้ ในคืนนั้นยศนั่งอยู่ในบ้านท่ามกลางความเงียบสงัด เขาพยายามหลับตาแต่เสียงจากคลองร้างยังคงดังอยู่ในหูเขา ไม่ได้ยินแค่เสียงคลื่นแต่ยังได้ยินเสียงกระซิบที่ค่อยๆลอยเข้ามาในหูของเขาเสียงนั้นดังก้องในหัวจนเขาแทบจะทนไม่ไหว ช่วยช่วยด้วย เสียงร้องนั้นดังขึ้นมาอีกครั้ง ยศรีบลืมตาขึ้นและมองไปรอบๆห้องเขา เริ่มรู้สึกถึงความหนาวเย็น ที่แผ่เข้ามาจากความมืดข้างนอกราวกับว่ามีบางสิ่งที่ลอยตามเขามาจากคลองร้างที่เขาผ่านมา เขาไม่สามารถอยู่ในห้องนี้ได้อีกต่อไปยศตัดสินใจลุกขึ้น และไปที่ประตูแต่เมื่อเขาก้าวออกไปข้างนอกเขาก็พบว่าทุกอย่างรอบตัวเขากลับเงียบสงัดเหมือนเดิม ไม่มีแม้แต่เสียงของสุนัขเห่าหรือแมลงที่ร้องเหมือนทุกคืนที่ผ่านมา ทว่าลมเย็นที่พัดผ่านในคืนนั้นกลับไม่ใช่ลมธรรมดามันเหมือนมีบางสิ่งแปลกปลอมอยู่ในอากาศและยศรู้ดีว่าการหลบหนีจากมันไม่ใช่ทางเลือก ค่ำคืนที่ยศนั่งอยู่ในบ้านของตัวเองเขาก็ได้ยินเสียงเรือเก่าที่มาจากคลองร้างอีกครั้งคราวนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนเสียงเครื่องเรือที่ดังมาไม่ใช่แค่เสียงแผ่วเบาแต่มันดังขึ้นเรื่อยๆจนเหมือนอยู่ใกล้เข้ามาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ยศทนฟังไม่ได้อีกต่อไปเขาลุกขึ้นจากที่นั่งและเดินไปที่ประตูบ้านมองไปยังคลองร้างที่อยู่ห่างไปไม่กี่ร้อยเมตรเสียงเครื่องเรือดังขึ้นเป็นจังหวะตัดกับความเงียบของกลางคืนแต่เสียงนั้นกลับไม่ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวเหมือนแต่ก่อนแต่กลับเป็นความรู้สึกแปลกๆที่พยายามบังคับให้เขาไปหามัน ยศหายใจเข้าลึกๆเขารู้ดีว่าเขาคงจะต้องพบกับมันครั้งสุดท้ายแล้วถึงแม้เขาจะกลัวจนหัวใจเต้นแรงแต่เขาก็ไม่สามารถทนได้อีกต่อไปเขาตัดสินใจเดินออกจากบ้านและเดินไปที่ท่าเรือ เสียงเครื่องเรือยังคงดังขึ้นแต่ในครั้งนี้ยศเห็นเงาคล้ายร่างของใครบางคนอยู่กลางน้ำมันนั่งอยู่ในเรือเก่าเหมือนเดิมไม่ได้ขยับไปไหนเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากชายในเรือที่ยศได้ยินเมื่อคืนยังคงดังก้องอยู่ในหู ยศหยุดยืนมองไปที่เรือเก่านั้นใจของเขากำลังพยายามหาคำอธิบายบางอย่างในใจเขาตัดสินใจไม่กลัวแต่จะเข้าไปหาคำตอบแทนเขาก้าวขึ้นเรือของตัวเองที่จอดอยู่ในท่าแล้วเริ่มออกไปยังคลองร้าง ทุกอย่างเงียบสงัดขณะเรือแล่นไปตามกระแสน้ำยศรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็น ที่แผ่เข้ามาแต่เขาก็ยังคงเดินหน้าต่อไปเสียงเครื่องเรือของเขาดังกลบเสียงของเรือเก่าที่ไล่ตามอยู่ข้างหลัง เมื่อเขาไปถึงกลางคลองร่างของชายในเรือเก่าก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งชายคนนั้นยังคงนั่งอยู่ในเรือเปียกน้ำสวมเสื้อผ้าเก่าๆที่เก่าและคลุมด้วยความชื้น ช่วยเสียงร้องของชายในเรือเก่าดังก้องอีกครั้ง ยศมองไปที่ชายคนนั้นเขาพบว่าร่างของชายดูจางลงเรื่อยๆราวกับว่ามันไม่ใช่คนที่มีชีวิตแล้วแต่ก็ยังคงอยู่ในคลองนี้โดยไม่ยอมจากไป นายเป็นใครยศตะโกนไปที่ชายในเรือ ชายในเรือไม่ได้ตอบแต่เขาเงยหน้าขึ้นและมองมายังยศชายคนนั้นส่ายหัวอย่างเศร้าสร้อยราวกับว่ามันไม่สามารถบอกอะไรได้แต่ยศรู้สึกถึงความรู้สึกบางอย่างที่เหมือนกับการขอความช่วยเหลือ น้ำในคลองเริ่มหมุนวนขึ้นรอบตัวเขาเหมือนกระแสน้ำที่มีแรงดึงดูดบางอย่างยศพยายามพายเรือให้กลับแต่เขารู้สึกถึงความยากลำบากในการพายเรือเหมือนน้ำในคลองนั้นกำลังต่อต้านเขา นายช่วยอะไรไม่ได้หรอกเสียงของชายในเรือเก่าดังขึ้นอีกครั้ง ยศหันไปมองชายในเรือเก่ากำลังหายไปอย่างช้าๆเหมือนน้ำในคลองกลืนเขาเข้าไปจนหมดสิ้นมันจางหายไปจนไม่เหลือแม้แต่ร่องรอย ยศรู้สึกถึงความเศร้าในหัวใจราวกับว่าเขาไม่ได้เจอกับวิญญาณของใครบางคนแต่เป็นการเจอความเศร้าที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงของวิญญาณที่ยังคงติดอยู่ในคลองร้างนี้ เมื่อชายในเรือหายไปน้ำในคลองกลับสงบลงทันทีเสียงเครื่องเรือที่เคยดังก้องก็เงียบหายไปเสียงลมพัดเย็นๆผ่านไปอย่างเงียบสงัด ยศไม่สามารถบังคับตัวเองให้กลับบ้านได้ในทันทีเขานั่งอยู่ในเรือและมองไปที่คลองร้างเหมือนกับว่าความมืดนั้นยังคงค้างอยู่รอบตัวเขา เขาได้ยินเสียงกระซิบจากที่ไหนสักแห่งมันยังไม่จบ น้ำในคลองกลับนิ่งสงบราวกับคำเตือนที่มาจากบางสิ่งที่ยากเกินจะเข้าใจ